ดิวมาเล่าให้ฉันฟังอะว่าเจอซองเงินในล็อกเกอร์เธออะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซองเงินที่หายอยู่ในล็อกเกอร์ฉัน มันจะเป็นไปได้ยังไงดีอะเธอคิดดูนะ ถ้าฉันจะขโมยไปจริงๆอะฉันจะเอาเงินไปไว้ในล็อกเกอร์ตัวเองเนี่ยนะ ใครบ้ามันจะทำอย่างนั้น นั่นมันดิวนี่
พี่งานมันจบเป็นอาทิตย์แล้วนะ เมื่อไหร่เงินจะมา
โอ้โห นี่ก็ทวงเงินจังเลย ก็บอกแล้วไงว่าเดี๋ยวจ่ายเดี๋ยวจ่าย เอาไปเงินค่าจ้าง แล้วก็ปิดปากอย่าบอกใครเรื่องนี้ด้วยนะ ครูคะครูอย่าพักการเรียนพิมพ์เลยนะคะ หนูไม่อยากเอาเรื่องเพื่อนนะคะ
อุ๊ยไม่ได้หรอกดิวถึงแม้เธอจะไม่เอาเรื่องเนี่ยทางโรงเรียนก็เอาเอาเรื่องอยู่ดีเพราะว่ามีการทำร้ายร่างกายกันขนาดเนี้ยยังไงพ่อแม่เธอก็ไม่ยอมผอก็ไม่ยอมหรอก เรื่องนั้นน่ะเดี๋ยวครูจัดการเองว่าแต่ว่าเรื่องที่บอกว่าจะให้ช่วยงานเป็นประธานแทนเขาอะทำได้ไหมลูก
เออเออหนูทำได้ค่ะครู หนูจะทำให้สุดความสามารถของหนูเลยค่ะ
เออดิว เธอเก่งมากเลยนะเนี่ย งานกิจกรรมเนี้ยจบได้เพราะเธอเลย
แบบนี้เธอคงเหนื่อยแย่เลยแหละ
โห ไม่หรอก ก็มีพวกเธอคอยช่วยฉันไง งานถึงสำเร็จได้
โห เธอทำงานหนักจนผอมซูบไปหมดแล้วเนี่ย อย่าลืมกินข้าวกินยาด้วยนะ
ใช่ดิวเธอยิ่งไม่แข็งแรงอยู่อ่ะ
ไม่ต้องห่วงเพื่อนๆ ฉันน่ะกินข้าวกินยาตรงเวลา
เด็กๆคะเด็กๆนี่นี่นี่ครูมีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบค่ะก็คือจากสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยดิวอะทำหน้าที่แบบแบบเอ่อเป็นผู้นำเป็นประธานแทนน่ะได้ดีมากๆเลยฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆแล้วก็พวกคุณครูเนี่ยก็เลยเล็งเห็นความสามารถก็เลยจะเลื่อนขั้นให้ดิวอะเป็นประธานนักเรียนตัวจริงเลยค่ะ
อุ้ยจริงเหรอคะครู
เฮ้ยดีใจด้วยนะดิว
จริงสิคะแหมดิวก็เธออะทำงานดีทำงานเก่งขนาดเนี้ยตำแหน่งเนี้ยก็คู่ควรกับเธอแล้ว
ค่ะครู หนูจะไม่ทำให้ครูผิดหวังนะคะ เออครูคะซองเงินกิจกรรมที่เหลือค่ะ หนูวางไว้บนโต๊ะครูแล้วนะคะ
ดีมากเลยนี่เก่งมากเลยนะสามารถจัดสรรยังมีเงินเหลืออีกแล้วก็จัดงานได้ดีแบบนี้เนี่ยคู่ควรจริงๆเลยอะครูแวะมาบอกข่าวดีแค่นี้เดี๋ยวครูไปก่อนนะคะ
ค่ะครู
เออดิวว่าแต่เรื่องซองเงินอะเธอไปเจอได้ยังไงหรอ
เออนั่นสิสรุปว่าพิมเป็นคนเอาไปหรือว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่อะ
ฉันน่ะตามหาจนทั่วเลยนะ แต่ว่ามีอยู่ที่หนึ่งอ่ะที่ฉันยังไม่ได้ไป
ฮะที่ไหนอะ
ก็ล็อกเกอร์พิมพ์ไง
เฮ้ย ในล็อกเกอร์พิมพ์เนี่ยนะ จริงเหรอเนี่ย
ก็ใช่นะสิเฮ้ยก็งานเนี้ยมันเป็นงานใหญ่ใช่ไหม เงินมันก็เลยเยอะ พิมพ์เขาอ่ะก็คงโลภอยากได้เงินเป็นของตัวเองอะดิ
เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพิมจะทำอย่างนี้อะ
ไม่น่าเลยพิมพ์ แต่ก็ช่างมันเถอะเนาะ เรื่องมันจบไปแล้วอะพิมพ์ก็ได้รับบทลงโทษเราด้วย
เอ้ยดิวเธอยังไม่ได้กินข้าวเช้านี่ไปกันไหมไป
เออไปสิไปสิเออเดี๋ยวนะเดียไปกันไหม
เออเดี๋ยวพวกเธอไปกันเลย ฉันขอนั่งทำงานก่อนอะ
โอเคโอเคงั้นเราสองคนไปก่อนนะไป
เฮ้ย สวัสดีเดีย
อ้าวพิมพ์กลับมาแล้วเหรอ เฮ้ยฉันคิดถึงเธอมากเลยอะ
อืมใช่เออแล้วงานที่โรงเรียนเป็นไงบ้างอะโอเคเปล่า
เฮ้ยเรื่องงานที่โรงเรียนอะโอเคเธอไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เออแต่แต่ว่าเธอได้ยินข่าวเรื่องดิวหรือยังอะ
ฉันก็พอได้ยินมาบ้างแล้วแหละ
เออ พิมพ์ฉันขอถามตรงๆนะ เธอเอาเงินโรงเรียนไปจริงๆหรอ
เดียเธออะคิดว่าฉันเอาเงินไปจริงๆเหรอ
เออคือฉันก็ไม่รู้หรอกนะ แต่ว่าดิวมาเล่าให้ฉันฟังอะว่าเจอซองเงินในล็อกเกอร์เธออะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซองเงินที่หายอยู่ในล็อกเกอร์ฉัน มันจะเป็นไปได้ยังไงเดียเธอคิดดูนะถ้าฉันจะขโมยไปจริงๆอะฉันจะเอาเงินไปไว้ในล็อกเกอร์ตัวเองเนี่ยนะใครบ้ามันจะทำอย่างนั้น
อะเอ้าก็ฉันไม่รู้นี่นะดิวเขาเล่ามาให้ฉันฟังแบบเนี้ย
โอ้ยนี่เดียเธอจำไม่ได้เหรอว่าตอนที่เกิดเรื่องอ่ะฉันโดนพักการเรียนถ้าเกิดว่าฉันจะเอาเงินกลับไปอ่ะฉันก็เอากลับไปใช้เลยสิฉันจะเอาไว้ที่ล็อกเกอร์โรงเรียนทำไม
เออที่เธอพูดก็มีเหตุผลนะ แล้วสรุปมันยังไงเนี่ย
เรื่องเนี้ยเดี๋ยวฉันจะสืบเอง
ฮะสื่อบอ
เฮ้ยพิมพ์มาแล้วเหรอฉันคิดถึงเธอมากเลยนะ
อืมฉันกลับมาแล้ว
เฮ้ยพิมพ์ฉันขอโทษนะที่ทำให้เธอถูกพักการเรียนน่ะคือฉันพยายามบอกครูแล้วแต่ครูไม่ฟังฉันเลยอ่ะ
อืมเรื่องวันนั้นที่ฉันทำร้ายร่างกายเธออ่ะฉันก็ขอโทษนะ
ดีแล้วเป็นเพื่อนกันนะอย่าทะเลาะกันนะ
เฮ้ยเพื่อนๆหลังกินขนมนี้เสร็จอะฉันอยากไปกินชานมอะไปไหม
เออเออไปดิ
เออเออไปด้วยเอองั้นฉันขอลงไปเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวพวกเธอซื้อเผื่อฉันด้วยละกันนะ
ได้ได้ได้
อืมได้ได้ได้
ห้องน้ำก็เต็มต้องมาเข้าหลังโรงเรียนอีก เฮ้ย นั่นมันดิวนี่
พี่งานมันจบเป็นอาทิตย์แล้วนะ เมื่อไหร่เงินจะมา
โอ้โหนี่ก็ทวงเงินจังเลยก็บอกแล้วไงว่าเดี๋ยวจ่ายเดี๋ยวจ่าย
ฮะ ดิวจ้างเด็กเอาเงินมาใส่ล็อกเกอร์เราเหรอ แบบเนี้ยต้องหาเก็บหลักฐานไว้สักหน่อย
เอาไปเงินค่าจ้างแล้วก็ปิดปากอย่าบอกใครเรื่องนี้ด้วยนะ
ได้หลักฐานแล้วทีเนี้ยดิวไม่รอดแน่ ทำไมดิวต้องทำกับเราขนาดนี้ด้วยนะ
เฮ้ยเป็นไงไหนเจ็บไหม
โอ้ยเจ็บ
ฉันบอกแล้ว ขนมอ่ะมีห่อใหม่ตั้งเยอะ เธอดันเลือกไปหยิบเองอ่ะ
ไม่น่าก้มไปเลย
เนี่ยก็เธอมัวแต่ห่วงกินเป็นไงล่ะหัวโขกโต๊ะเลย
โอ้ไม่น่าเลยปวดหัว
อ้าว ไหนเป็นไรอ่ะ
ก็ไหนนะสิห่วงกินเนี่ยทำขนมตกเสียดายก็เลยก้มลงไปหยิบหัวโขกโต๊ะเลยเนี่ย
เฮ้ยไหนห่อใหม่ของฉันก็มีอะไรขนาดนั้นเนี่ยแล้วนี่เจ็บมากไหมอ่ะ
โอ้ยเจ็บสิปวดหัวเลยเนี่ย
ไปไปเดี๋ยวพาไปกินยาห้องพยาบาล
ไม่ต้องก็ได้อ่ะใกล้ถึงเวลาเรียนแล้วอ่ะเดี๋ยวไปขอยาดิวก็ได้ดิวมียาแก้ปวดหัวอยู่
อ่ะงั้นเรารีบไปกันเถอะปะ
โอ้ยปวดหัว
มาหายา
ยาของดิวอยู่ไหน
เจอเปล่าไหน
นี่ไงเจอละ
อืมโอเคโอเคโอเค
เจอละ
อันนี้น้ำนะ
อืม
งั้นเดี๋ยวฉันกินยาเลยนะเพื่อนๆ
อืม ไหนไหนทำอะไรอ่ะ
เอ้าก็ฉันก็กินยาไง
กินยาแล้วเธอแก่ยาทำไมอ่ะ
เออ พอดีว่าฉันกินยาเม็ดไม่เป็นก็เลยต้องแกะ ผงยามาละลายน้ำอ่ะ
ไหน นี่ยาแคปซูลอ่ะมันทำให้มันไม่ขมมันอยู่ดีๆของมันเธอก็ไปแกะออกมามันละลายน้ำให้มันขมเนี่ยนะ
ฉันกินไม่ได้อ่ะ
โอ้เราเล่นเซลเล่นเซลเล่นอ่ะมากินกินแกะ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  ฮะ <laughs> สงสัยยาเม็ดนี้ไม่ผ่าน คิว ซี อ่าเดี๋ยวฉันแกะเม็ดใหม่ให้แป๊บนึงนะ ชื่ออ่ะนี่ แกะดู
เฮ้ยพิมพ์อันนี้ก็ไม่มีอ่ะ
ฮะ ไหนเดี๋ยวฉันดูอันที่เหลือสิเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
อ่ะดู ไม่เป็นไรอ่ะ แกะไม่ออกอ่ะ
เมนนี้ก็ไม่มีอ่ะ
จริงเหรอ เฮ้ยมันนี่ก็ไม่มีเหมือนกัน เฮ้ย ดิว กินยาปลอมเหรอเนี่ย
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย ดิวทำแบบนี้เพื่ออะไรอ่ะ
นี่อะไรของดิวเนี่ย ดิวทำแบบนี้เพื่ออะไรอ่ะ ทั้งโกหกเรื่องเงินมาโบยให้ฉัน แล้วก็โกหกเรื่องกินยาปลอมอีกเนี่ยนะ โอ้ยอะไรของดิวเนี่ย
เออ นั่นสิ
หึ เฮ้ย
เฮ้ย ที่ผ่านมาดิวโกหกเรามาตลอดเลยเหรอ
เฮ้ย มันไม่ใช่แล้วนะ นี่ดิวใส่ร้ายเธอจนเธอถูกพักการเรียน เฮ้ย มันไม่ใช่อ่ะ
เห็นไหมฉันบอกพวกเธอแล้ว วันนั้นนะไม่มีใครเชื่อฉันเลย ดิวอะเล่นละครบีบน้ำตาทำหน้าใสซื่อทำให้ฉันอะโดนพักการเรียน
เฮ้ยสวัสดีเพื่อนๆทำอะไรกันน่ะ เฮ้ย ยาฉัน
นี่ดิวทำไมเธอทำแบบเนี้ยเธอต้องการอะไร เธอทำไปเพื่ออะไรอะ
เออคือ คือ คือ เออคือ เออไม่ต้องมาคืออะไรทั้งนั้นแหละ ฉันจะไปฟ้องครู
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอเป็นคนอย่างนี้
นี่ครูก็ผิดหวังในตัวเธอเหมือนกันน่ะดิวเธอทำอย่างนี้ได้ยังไงนี่ตอนนี้ความแตกแล้วนะคุณรู้กันทั้งโรงเรียนแล้ว ไม่ต้องมาทำหน้าอย่างนี้เลยโอ้โหครูนี่เครียดปี๊ดเลยนี่เธอทำได้ยังไงเนี่ยฮะทำให้เพื่อนน่ะถึงกับต้องโดนพักการเรียนเนี่ยแถมว่าจ้างคนที่ไปทำในสิ่งผิดอีกนี่ข้อหามันร้ายแรงยิ่งกว่าอะไรเลยนะ
ครูคะหนูอธิบายได้นะคะ
โอ๊ยไม่ต้องอธิบายแล้วค่ะเพราะว่าครั้งนี้มันมีหลักฐานเป็นวิดีโออะไรทุกสิ่งอย่างหมดแล้วไม่ต้องอธิบายทุกคนรู้ซึ้งหมดแล้วเธอทำได้ยังไงอ่ะมันทำให้โรงเรียนเนี่ยวุ่นวายไปหมดเลย นี่เธอทำเนี่ยเพียงเพราะอยากจะขึ้นเป็นประธานเท่านั้นหรอ
เออครูคือหนูขอโทษค่ะ หนูแค่อยากให้ทุกคนยอมรับหนูบ้างอะค่ะ หนูผิดเหรอคะ
คือเธอก็ไม่ได้ผิดหรอกนะที่เธออยากให้ทุกคนยอมรับแต่วิธีการมันผิดไงเข้าใจไหมเธอทำวิธีนี้ไม่ได้ โอ้ยดิวนี่ถ้าเธออยากให้ทุกคนยอมรับเธอต้องแสดงความสามารถออกมาไม่ใช่โกงแบบนี้ไม่ใช่ใส่ร้ายเพื่อนแบบนี้ตอนเนี้ยเรื่องไปกันใหญ่แล้วผอ.ให้ครูมาเรียกเธอไปพบนะเรื่องใหญ่แน่ๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขากำลังจะติดต่อผู้ปกครองเธอมาพบอาจจะถึงขั้นต้องเชิญออกเลยนะ
จริงเหรอคะครู
ไปไปไปยังไงก็ไปหาผอ.ก่อนแล้วแล้วโอ้ยตายตาย
เออ นั่นดิ ทำไงดี
เด็กๆนี่โอ๊ย
ค่ะครู
ตอนเนี้ยผู้ปกครองของดิวเขารับทราบแล้วนะเขากำลังคุยกันกับทางเอ่อผอแล้วก็ผู้บริหารน่ะเพราะเรื่องเนี้ยมันเรื่องใหญ่มากครูก็ไม่นึกเหมือนกันว่าเขาจะกล้าทำแบบนี้อ่ะนี่พริมพวกครูอ่ะแล้วก็เพื่อนๆด้วยใช่ไหมต้องขอโทษเธอด้วยนะที่เข้าใจเธอผิดอ่ะแล้วก็ไม่ฟังเธออธิบายเลยแม้แต่นิดเดียวอ่ะ
อืมไม่เป็นไรค่ะ
ตอนเนี้ย พวกเราอ่ะได้บทเรียนแล้วนะเราอ่ะเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องหาหลักฐานนะฟังทุกด้านขอโทษนะที่ทำให้หนูต้องโดนพักการเรียนน่ะ
ไม่เป็นไรค่ะครู แค่รู้คนเข้าใจก็โอเคแล้วค่ะ
อืม
พิมพ์ต่อไปนี้เธอก็กลับมาทำหน้าที่เป็นประธานนักเรียนเหมือนเดิมนะ แล้วก็กลับมาจัดกิจกรรมให้พวกเราอีก
อืม เออโอเคนะ
อืม ค่ะครู
ขอบใจมาก